ไฟต์เนี้ยอยากบอกรถถังว่าต้องต้องเตรียมตัวให้ดีนะน้อง คือไฟต์เนี้ยทาเครุเขาเตรียมตัวดีมาก เขาบินไปซ้อมนู่นเลยอเมริกา ถ้าถังเตรียมตัวไม่ดีมีสิทธินะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์เสร็จเขา แต่ว่าถ้าเราเตรียมตัวดีทำน้ำหนักดีๆ ซ้อมไม่ถึงเงี้ย ก็มองว่าสู้ถังยากเพราะว่าถังมันแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่ว่าเขากระหายมาเขาอยากชกกับรถถังมากนะ ทาเครุเขาเพราะว่าเขาเคยมาซ้อมที่ซุปเปอร์บอน เขาบอกเขาบอกว่าเขามาเพื่อชกรถถัง
เห็นอะไรในตัวเขาสิ่งที่แบบคนไม่ได้เห็นจากบนเวทีเนี่ยเขาเป็นคนทำงานหนักอะไรยังไง
มุ่งมั่น เขามุ่งมั่นเขาไม่ยอม คือคนคนคนญี่ปุ่นอ่ะนะอุ้ยเขาไม่ยอมนะเขาขนาดเขาตัวเล็กกว่าผมมากเลยนะเขาเดินอัดเดินอัดเดินอัดถึงเขาจะโดนผมต่อยผมอะไรเขาไม่สนเขาเดินอัดเดินอัด ไม่ยอม
อุ้ย มวยคู่มัน อันนี้เป็นแค่การซ้อมนะคะ ทุกคนเขาซ้อมสปาริงกันนะคะ ดูแล้วก็วิเคราะห์ดูค่ะ ใครช้าใครเร็วอาวุธมวยเป็นยังไงนะคะ น้อง ทาเครุนะคะ ก็เข้ามาร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมที่ค่ายด้วยประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ทาเครุไม่ได้ใส่ mouth guard นะคะ อันตรายเหมือนกันนะซ้อมแบบนี้ มือมือมือ เออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ แม่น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 
พี่โอ๊ตดีดแข้งขึ้นอ่ะเขาพยายามเจาะน่องพี่อ่ะพยายามดีดแข้งขึ้น เขาเจาะน่องดีดแข้งขึ้นเลยดีดแข้งขึ้น แข้งขึ้น
สามสิบวิ สามสิบ สามสิบวิ สิบวิ สิบวิ หมดเวลา
บังเลย ต้องบังหรือไม่ต้อง ไม่พวกนี้พวกนี้ไม่ไม่บังอยู่แล้วพวกนี้ไม่มีบัง
บล็อกอย่างเดียวบล็อก
ใช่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 เพราะว่า สอนให้บังแล้วสอนให้บังแล้ว ถ้าบังก็บังอย่างนี้เลยปึ๊บ
สามสิบวิ